สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านค่ะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆของป้าเขียวนะคะ นานๆทีมาเจอป้าเขียวเนาะป้าเขียวก็ไม่มีเวลาเลยเนาะพอดีดูคุณพ่อนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ป้าเขียวก่อนค่ะป้าแมวฝากเบอร์ก่อนนะคะ วันนี้ป้าเขียวบอกจัดส่งฟรีให้ลูกค้านะคะ มีส่งฟรี มีทั้งโอนและปลายทางนะคะ ส่งฟรีเนาะ เอฟ ซี วันนี้ป้าเขียวยกไม้กอมาให้ เอฟ ซี เยอะเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนี่นะคะ เดี๋ยวป้าแมวพามาดูด้านนี้ก่อน เอาเป็นกุมภกันก่อนนะคะ กุมภกันเนี่ยจัดส่งฟรีนะ มีทั้งโอนและปลายทางนะคะ กุมภกันในกระถางนี้ประมาณสามต้นเนาะสามต้นนะคะ เอฟ ซี เจ็ดสิบบาทนะคะ ไอ้ที่ว่าเจ็ดสิบบาทเนี่ยขอให้ เอฟ ซี เอฟ สามกระถางขึ้นไปนะคะ จัดส่งฟรีนะ ราคาเจ็ดสิบบาทค่ะ กุมภกันนะคะ มีสามกระถางจ้ะนี่นะคะ กุมภกันใต้ใบอ่ะเขาจะมีหูนะคะ เดี๋ยวนี้กุมภกันจะหายากนะคะ เอฟ ซี นี่ป้าเขียวมีมาแบ่งปันให้นะคะ มีสามกระถางค่ะ กระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะ อ่า อันนี้เป็นเจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวเนาะ เจ้าสาวที่ยังไม่ป้ายนะคะ เนี่ยเวลากัดสีมาเขาจะสวยมากนะคะ เอาไปเจ็ดสิบบาทเท่ากันจ้ะ ต้นนี้ป้าแมวรักมากเลยป้าเขียวบอกเอามาขายเถอะ แต่มันเป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วนะ สวยมากค่ะ กระถางนี้นะ เอาไปเจ็ดสิบบาทค่ะ อันนี้ฮกหลง ในกระถางนี้ก็มีสองต้นนะคะ เจ็ดสิบบาทนะ ค่ะ ต่อมาเป็นต้นนี้สีปาดเนาะป้าเขียวใช่ไหม ใช่ใช่สีปาดเลยพี่ สีปาดนะคะ เป็นอยู่ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ เจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ต่อมาด้านนี้นะคะ อันนี้ก็มีสองต้นนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะพริกกับเกลือค่ะพริกกับเกลือนะคะ เป็นฟอร์มกอไปเลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะพริกกับเกลือค่ะ เจ็ดสิบบาท ต้นนี้เป็นบอนเก่านะคะป้าแมวจำไม่ได้เลยอยู่ในตระกูลสามก๊กอะค่ะ เอฟ ซี นะคะ ในกระถางได้ไปสองต้นนะคะ เจ็ดสิบบาทค่ะ มาต้นนี้เป็นบอนกาบอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้น่าจะชื่ออยู่ในตับตระกูลหลวงพ่อนะคะป้าแมวจำไม่ได้เนาะป้าเขียวซื้อมานานแล้วนะคะ ก็ไปเจ็ดสิบบาทนะคะ เขาไม่ทิ้งกาบเลยนะ สวยมากค่ะ เจ็ดสิบบาทนะคะ เท้าจันทชนนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ เจ็ดสิบบาทค่ะ มาต้นนี้เกาะเกร็ดนะคะ เกาะเกร็ดในกระถางนี้มีสามต้นนะคะ เป็นไม้หัวทั้งหมดแล้วนะเอาไปเจ็ดสิบบาทเท่ากันค่ะ หลวงตาเมือง มีต้นเดียวนะคะ ในกระถางนะ กัดด่างมาแบบนี้นะ เจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้หงสุวรรณค่ะ ก็ไปเจ็ดสิบบาทนะคะ ในกระถางนี้มีสามต้นค่ะ นี่ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ มาด้านนี้เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมานะคะป้าเขียวขายให้ร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะ เดี๋ยวป้าแมวอ่านให้ฟังนะคะ ว่ามีชื่ออะไรบ้าง มาต้นนี้นะคะ เท้าสหเดชะนะคะ ในกระถางนี้ได้ไปทั้งหมดสามต้นหรือสี่ต้น แต่ที่เรารู้คือสามต้นแล้วนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะ เท้าสหเดชะนะคะร้อยห้าสิบบาท หงสุวรรณ หงสุวรรณนี่ฟอร์มกอใหญ่นะคะร้อยห้าสิบบาทค่ะ สบายนางฟ้าค่ะ เอฟ ซี ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ ต่อมาด้านนี้จะเป็นพิษณุโลกนะคะ ในกระถางนี้ได้ไป สามต้นนะคะสามต้นนะ ร้อยห้าสิบบาทค่ะพิษณุโลกพิษณุโลก จะจะเป็นไม้คล้ายๆกันกับสุโขทัยนะคะแล้วก็สุรเสนเนาะนี่นะคะจะคล้ายๆกันนะคะ เอฟ ซี ถ้าไม่ใช่ก็ เอฟ ซี ก็ทักทายมาบอกป้าแมวมั่งนะคะเผื่อป้าแมวพูดผิดนะ ร้อยห้าสิบค่ะต่อมาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้เป็นหนุมานจองถนนนะคะเป็นฟอร์มกอเลยฟอร์มกอแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี ใช่ไหมเดี๋ยวอ่านชื่อก่อน อ๋อวิชุดาเขาเขียนว่าวิชุดานะคะวิชุดานะนี่ วิชุดานะคะ เอฟ ซี ขออภัยนะวิชุดานะคะเป็นฟอร์มกอนะคะร้อยห้าสิบบาทค่ะวิชุดานะคะ ค่ะมีสองฟอร์มกอนะคะวิชุดาค่ะ ต่อมาไก่ทองไม่ป้ายนะคะนี่ไก่ทองธรรมดานะคะเป็นฟอร์มกอไหมเป็นฟอร์มกอหมดนะคะของป้าเขียวนะ ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต้นนี้ดาวเพียงดินค่ะกอแน่นๆเลยค่ะ เอฟ ซี นี่กอแน่นๆเลยนะคะกอแน่นๆเลยได้ไป ประมาณสี่ห้าต้นถึงหกต้นได้เลยนะดาวเพียงดินกอนี้นะร้อยห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะ มาต้นนี้ ต้นนี้ไม่มีชื่อเป็นไม้ด่างนะคะเป็นไม้ด่างจำชื่อไม่ได้เนาะนี่นะคะจำชื่อไม่ได้ แคปหน้าจอบอกป้าเขียวเลยนะคะตอนนี้ป้าแมวจำชื่อไม่ได้นะ ได้ไป ถึงสองต้นนะคะร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้ชื่ออะไรเนาะเจ้าของไม่อยู่เขาไปดูพ่อนะ แต่ต่อมาเป็นพันดาวค่ะพันดาวในกระถางนี้เป็นไม้ที่มีหัวแล้วนะคะได้ไป น่าจะได้สามต้นนะทีนั้นเนี่ยก็สองต้นก่อนนะคะร้อยห้าสิบบาทค่ะ กันหาชาลีค่ะ เอฟ ซี กันหาชาลีนะคะมีสองฟอร์มกอนะมีสองฟอร์มกอค่ะเป็นไม้เก่าค่ะเอาไปร้อยห้าสิบบาทค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นเดียวกับเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะ นี่เนาะเป็นชื่ออะไรเนาะจำไม่ได้นะคะ เป็นไม้กัดด่างสวยมากร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะคะเป็นฟอร์มกอนะคะร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นทศกัณฐ์ค่ะ เอฟ ซี กัดสีมาแบบนี้แล้วนี่นะคะเป็นฟอร์มกอนะ เป็นไม้แล้วก็กำลังเนี่ยต้นเนี่ยต้นเนี้ยค่ะ กำลังจะไม่กลางใบเลยนะคะ ก็ร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะได้ไปสี่ต้นห้าต้นเลยนะ นี่นะคะร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาด้านนี้ค่ะเป็นผู้เฒ่าเฝ้าเรือนค่ะผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะ ร้อยห้าสิบบาทค่ะ มีอยู่สองกระถางนะคะ เอฟ ซี เป็นหนุมานหักด่านนะคะหนุมานหักด่านในกระถางเนี้ยมีหกต้น ป้าเขียวขอสองร้อยบาทนะคะหนุมานหักด่านนะคะสองร้อยบาทนะใบเขาจะขาวสวยมากนะคะส่วนมากระถางนี้ หนึ่งสอง กระถางนี้ได้ ได้สี่ต้นนะเอาสี่ต้นก่อนไม่แน่ใจเพราะเขากำลังงอกมานะสี่ต้นก็ราคาเท่ากันนะคะสองร้อยบาทนะหักด่านนะ ต่อมาเป็นสาวโพธารามค่ะ นี่นะคะเป็นฟอร์มกอแบบนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะต้นนี้ใหญ่มาหน่อยนะกัดสีมาแล้วนะคะสาวโพธารามจะกัดสีแบบนี้นะคะเขาจะขาวทั้งใบเลยจ้ะร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะคะเป็นฟอร์มกอจ้ะ ต้นนี้ใช่ฮองเฮาไหมเอ่ย เอฟ ซี เนาะฮองเฮาเขาจะจะไม่มี จะไม่มี จะไม่มีจุดอย่างนี้ไหม หรือจะเป็นนาคราชไหมป้าแมวไม่แน่ใจนะถ้าขายในนามฮองเฮานะคะ ได้เป็นฟอร์มกอไปนะคะได้ไปสามต้นนะคะ ได้เป็นสามได้ไปสามต้นค่ะร้อยห้าสิบบาทค่ะ มาด้านนี้นะคะเป็นมัสสุหลีนะคะมัสสุหลีเป็นบอนเก่าเหลือกระถางเดียวนะคะ นี่นะ มัสสุหลีค่ะเป็นฟอร์มกอค่ะร้อยห้าสิบบาทค่ะ มาต้นนี้เป็นไม้ด่างแบบนี้ค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะไม้ด่างแบบนี้เลย มณีล้อมเพชรนะคะเปิดด่างมาแบบนี้นะคะเป็นฟอร์มกอไปเลยนะคะร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะคะ นะ ร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ มาด้านนี้นะคะเป็นลูกไม้ลูกไม้ด่างลูกไม้ด่างนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ป้าเขียวผสมกับราชาวดีกับเจ้าปอแก้วนะคะนี่เป็นลูกไม้นะ ราชาวดีกับเจ้าปอแก้วนะคะผสมมานะนี่นะคะด่างแบบนี้เอาไปร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็นฟอร์มกอนะคะ เอฟ ซี ร้อยห้าสิบบาทค่ะเป็นฟอร์มกอนะคะ มาด้านนี้ค่ะ นี่ก็เปิดด่างมาเดี๋ยวต้องต้องเอามาแบบนี้นะคะเปิดด่างแบบนี้นะคะมีสองฟอร์มกอนะคะอันนี้ เป็นณเมืองนนท์นะคะต้นนี้นะณเมืองนนท์นะคะเปิดด่างมาแบบนี้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะเป็นฟอร์มกอจ้ะเอาไปร้อยห้าสิบบาทค่ะณเมืองนนท์นะคะ ต่อมาแต่ละแม่ เอาร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะนางรากสดเทวีนะคะในกระถางนี้มีสามต้นค่ะ เอฟ ซี ป้ายสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะมีสองกระถางนะคะร้อยห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะ ขุนศรีวิชัยนะคะขุนศรีวิชัยแต่ต้นนี้มันเหมือนไอ้นี่จังเลย มันเป็นใบกลมนะมัน ปนไปด้วยต้นหนึ่งนะคะ ฟอร์มกอนี้ก็ได้ไปถึง สามต้นไหมเนี่ย ทีนั้นแน่ป้าแมวเอาไปสองต้นก่อนนะคะร้อยห้าสิบบาทนะคะขุนศรีวิชัยค่ะร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะวันนี้ป้าเขียวก็มีบอนสีเป็นฟอร์มกอ มาแบ่งปัน เอฟ ซี แค่นี้นะคะ ป้าแมวก็ขอฝากเบอร์โทรป้าเขียวอีกรอบนึงนะคะนี่ค่ะ เบอร์โทรป้าเขียวนะคะป้าเขียวก็มีทำ YouTube อยู่นะคะ เอฟ ซี ป้าแมวบอกให้ป้าเขียวแชร์แชร์ให้ เอฟ ซี ดู เอฟ ซี ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นการเปิดช่องเป็นการเปิดมองเห็นให้ป้าเขียวด้วยนะคะป้าแมวก็ขอขอบคุณแทนพี่พรทิพย์ด้วยนะคะที่ เอฟ ซี กด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่พรทิพย์ขอบคุณมากๆนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้อย่าลืมมา เอฟ บอนสีป้าเขียวกันนะคะ สวัสดีค่ะ